สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมนำมาจาก stream ของผมเมื่อคืนนี้เลยนะ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไร ก็เลยนำคลิปนี้ลงมานะครับ เป็นการเดินเกมคู่กับกบ แล้วก็การเดินเกมในการเติมเลนต่างๆ รวมไปถึงการออก item รองเท้าลด cooldown นะครับ ว่าเราควรออกแบบไหน เราควรเล่นยังไงในแต่ละเกมนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นดาวที่ 11 ใน 1 วันของผม ก็คือเล่นมาประมาณ 12 เกม แพ้ไป 1 เกม ชนะ 11 เกม เรียกว่าโคตรเดือด นะครับ คือเมื่อคืนนี้มีทั้งคีล่ากอเลียสแล้วก็คีล่าเมสส้มเนี่ยมาเล่นนะครับ เหมือนเขาจะสลับกันเข้ามาด้วยนะ <laughs> ตึงๆเลยครับ ก็กลายเป็นว่าผมเนี่ยชนะเรื่อยๆเลย ถ้าใครอยากมาเล่นด้วยเนี่ยก็สามารถรอ stream 3 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มทุกวันได้นะ ยกเว้นวันพุธวันนั้นก็ไปดูคลิปกันครับ Z Gold TH รับเติมเกมมือถือตลอด 24 ชั่วโมง และนี่โปรสำหรับชาว ROV โคตรคุ้มถูกมากๆ ไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับ แนะนำ Z Gold TH เท่านั้น นี่เรียกได้ว่าเป็นดาวที่ 11 ของผมเนี่ยสำหรับเกมนี้ spoil เลยแล้วกัน เพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมเนี่ยเอามาจาก stream นะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ stream เมื่อวานเลยวันศุกร์ตอนดึก วันเสาร์ผมก็จะลงคลิปเลยนะ เพราะว่า ไม่รู้จะลงคลิปอะไรก่อนดี ก็จัดคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกัน <laughs> เมื่อคืนนี้คือผมเนี่ยชนะมาแบบต่อเนื่องเลยนะครับ เริ่มจาก 54 ดาวจบที่ 65 ดาว เรียกได้ว่าชนะแบบต่อเนื่องเลย แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยคือเรามีแบบ คีล่าแลงกอกับคีล่าเม็ดส้มเนี่ยเข้ามา enjoy ไง ก็เลยแบบว่า ชนะเรื่อยๆ แต่ว่าตาสุดท้ายเนี่ย ไม่มีครับ ไม่มีคนแบก ซึ่ง ตอนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เขาเรียกว่าไงนะ ก็สลับ MVP กับป่า เพราะว่าคีโมซะแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผมเนี่ย นำทัพนะ เพราะว่าผมแรงสูงสุดในนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมคร่าวๆนะครับสำหรับเกมนี้ ส่วนคนที่รอคลิปแสนเซิร์ฟเนี่ยที่ผมเอาแบบ รหัสสาวไปเกมแสนเซิร์ฟเนี่ย รอสักนิดนะ พอดีผมแบบว่าต้องเม้มในการตัดต่อหน่อยนะ <laughs> ผมจะตัดต่อมาให้มันดีที่สุดที่จะทำได้นะ แต่แล้วก็อาจจะนานนิดหน่อยนะครับ เอาละมาดูกันในเกมดีกว่า
Are not vegetarians.
เกมนี้ก็เอนโซหลุดนะ หลุดไปทีมตรงข้าม แต่ก็ทีมเราก็น่าจะไหวนะ คือป่าเราตอนแรกเขาน่าจะเล่นนาคอสแต่ว่าโดนแย่งไปก่อน แล้วก็จะเล่นอ้อยผมเลยเลือกให้ดับเป็น ฟิติกมาเพราะว่าเกมนี้น่าจะเล่นง่ายนะ แต่ว่าโดนเวทแบบตึงมากต้นเกม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาดูกันว่าการเดินเกมจะประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็จะเล่นคู่กับกบนะ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าถ้าเล่นคู่กับกบหรือว่าต้นไม้เนี่ยก็แนะนำให้หยิบเป็นพลังแฝงเซตนี้มานะครับก็จะดีกว่าแต่ว่าก็แล้วแต่คนเลยนะ Holy Thunder ก็ไม่ใช่ว่าหยิบไม่ได้นะครับก็หยิบได้เหมือนกัน
Some are just at the mercy of theirs.
จะเล่นเซตอะไรก็ได้นะสำหรับพลังแฝงไม่ได้ซีเรียสนะทุกคน แล้วแต่เราเลยบางทีผมก็หยิบ Holy Thunder นะบางทีผมก็หยิบ Curse คือแล้วแต่อารมณ์จริงๆ ในเกมนี้เนี่ยเจอลิเลียนาเนี่ยนะครับก็ เรียกว่าไม่ค่อยน่ากลัวเพราะว่า roam เขาเนี่ยเป็นเอนโซซึ่งเอนโซเนี่ยจะไม่ค่อยมา เรียกว่ายังไงดี จะไม่ค่อยมาช่วย mage ทีมตรงข้ามเนี่ยเคลียร์เท่าไหร่นะครับ มันก็เลยออกมาเป็นว่าผมกับ กบเนี่ยเป็นคู่กลางที่ ได้เปรียบกว่าเพราะว่ากบกับผมเนี่ยจะเดินคู่กัน มันก็เลยจะเคลียร์ creep เร็วแล้วก็เดินเต็มเร็วเดินเกมเร็ว <laughs> เดินเกมเร็วกว่านะครับ อันนี้ก็ได้นาคอสไปนะแต่ว่าไม่ได้มังกรนะจังหวะนี้ อันนี้ผมจะ flick ไปเอาไอเอนโซตอนแรกครับก็เลย flick จะรีบถีบแต่ว่ามันไปก่อนแล้วก็ผมก็กด auto ด้วย กลายเป็นว่ามันมั่วไปหมดเลยจังหวะนี้
This is it!
จริงๆจังหวะนี้มันได้มาแบบควรจะได้เยอะกว่านี้นะครับอันนี้ผมจะมาดักนะ ว่าจะมาดักลายเดินของเลเลียนาแต่ว่าเลเลียนามาก่อนนะ ถ้าผมมาเร็วกว่านี้นิดนึงนี่ก็คือได้นะ
I play by the rules,
จริงๆคลิปนี้เป็นแนวทางการเดินเกมของมวยคู่กับกบได้เลยนะครับใครที่อยากเอาไปลองเล่นเนี่ยเอาไปเล่นเลยนะเพราะว่ามัน
carrying out justice.
ค่อนข้างมี Impact กับเกมสูงมากๆนะครับมวยคู่กับกบหรือว่าจะเป็นมวยคู่กับต้นไม้ก็ได้นะครับผมให้เป็น สองอันดับแรกเลยนะครับถ้าใครจะเล่นมวยแล้วแบบเดินคู่กับ roam ก็จะเป็นกบกับต้นไม้นะ มีประสิทธิภาพแบบสูงมากนะครับImpact ในเกมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับคือแบบเวอร์จริงนะครับยิ่งถ้าเล่นเข้าขากันเนี่ยคือแบบเวอร์เลย เพราะว่าบางทีผมไปกด COV ใช่ไหมผมก็จะเจอกบเม็ดส้มอันเนี้ยเรียกได้ว่าผมได้ไฮไลท์เลยนะผมมีคลิปอยู่นะอยากดูไหมแบบเดินคู่กับกบเม็ดส้ม แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ใช่กบเม็ดส้มนะจะเป็นผู้เล่นคนดูนะครับที่เล่นด้วยกัน
Those with poor skills will never win.
แต่ว่าผมมีคลิปเล่นกับกบเม็ดส้มใน COV อยู่นะแบบไม่ได้คอเกมอะไรแบบนี้เลย มันจะมีจังหวะที่รู้ใจกันโดยที่ฮีโร่2ตัวเนี่ยมันรู้ใจกันนะครับ <laughs> เรียกว่าอ่านใจกันเอาอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แล้วถ้าแบบเล่นคู่กันจนแบบชินแล้วก็ช่ำไปด้วยกันเนี่ยคือเรียกได้ว่ามัน เป็นตัว combo ที่โกงมากนะครับ โดยเฉพาะ late game สามารถพลิก fight ได้เลยนะแบบเกมตามอยู่เงี้ยแล้วแบบผม full ของอะไรแล้วกบรวบสวยๆเงี้ยคือสามารถพลิกเกมได้เลยนะครับ เดือดๆเลย
ฮายาติต้องการกำลังเสริม
และยิ่งเป็น mage ขาตายเนี่ยเรียกได้ว่าแพ้ทางสุดๆนะครับสำหรับ combo นี้ อันนี้เอาสุดนะ แต่ว่าผมก็ไม่รอดนะ จังหวะนี้ <laughs> เพราะว่ามันลึกมาก หรือเปล่า หรือเปล่านะ อันนี้ผม รอหยานเลยนะ แต่ก็ไม่รอดครับ แต่ว่าได้โอเมนมาด้วย ถือว่าไม่ตายนะ ไม่ตายฟรี นี่ครับข้อดีของการหยิบ Mark of Frost ห้อยมากับพลังแฝงแช่แข็ง แล้วก็เรื่องของการออกรองเท้าลด cooldown นะ หลายๆคนก็จะสงสัยแล้วก็ถามผมใน stream นะครับว่ารองเท้าลด cooldown เนี่ยออกทำไม แล้วก็หลายๆคนก็แบบจะเห็นสตรีมเมอร์ที่เขาอยู่ rank สูงๆอย่างกอเลียสใน stream ต่อๆในบ้านดำเขาก็บางคนเนี่ยก็จะเล่นรองเท้าลด cooldown เนี่ยทั้งเกมเลยโดยที่ไม่เปลี่ยนก็มีให้เห็นนะครับ ไม่ผิดนะเล่นได้นะครับ รองเท้าลด cooldown เนี่ยคือ มันมีประสิทธิภาพกว่าเวอร์ชันก่อนๆ patch ก่อนๆเยอะเลยนะครับ ก็คือมันจะช่วยลด skill ลด cooldown ใช่ไหมเผื่อใครไม่รู้ไม่ใช่ มันจะลด skill cooldown ของ skill Challenger เผื่อใครไม่รู้นะ แต่ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะ พูดไปก่อนเติมแต่งข้อมูลให้มันดูเยอะๆเฉย <laughs> สำหรับผมก็คือจะออกรองเท้าลด cooldown เนี่ยมาไว้เล่นแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับ อันนี้เสียดายผมไม่มี ulti นะ อันนี้ก็คือไม่ได้ call เกมกันนะครับ ถ้า call เกมกันก็จะง่ายกว่านี้ ใครที่เล่นกับเพื่อนกด5กด3แล้วแบบอยากเล่นมวยกบก็ call เกมกันก็จะง่ายกว่านะ ต่อเรื่องรองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยผมจะออกรองเท้าลด cooldown มาไว้เล่นช่วงต้นเกม จะเอาไว้เล่นจังหวะ flicker ในช่วงต้นเกมครับ เพราะว่าจะลด cooldown ได้เร็ว แค่นั้นจริงๆนะ แล้วพอเรามีของอย่างเช่น Boomstick ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะเปลี่ยนรองเท้าครับ เป็นรองเท้าเจาะเวทหรือว่ารองเท้ากันซีซีก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว กลางเกม ย่าง late game เอ้ยไม่ใช่ ต้นเกมย่างกลางเกมหน่อยเนี่ยเขาจะออกเป็นรองเท้าเจาะเวทกันนะ สำหรับนักแข่งที่ผมไปดูมา ก็คือไอดอลของผมเองแหละ อันนี้ passive เลยนะครับ มีโอกาสโดนสูง ไม่ต้องไป poke หรือ ulti หรือ skill อื่นเลย passive อย่างเดียวนะครับ จังหวะตะกี้นะ สถานการณ์ตะกี้มีให้เห็นบ่อยนะ โดยเฉพาะนาคอสวิธีการแก้นาคอสนะครับคือการ passive รัวๆเท่านั้น ถ้าไม่ได้ดัก จังหวะที่แบบ ยังไงก็ต้องเอาแบบว่ามันต้องหนีเราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ จังหวะที่ไม่ได้ดักพุ่มนะสำหรับนาคอสก็คือการ passive รัวๆ ก็คือจะสามารถฆ่านาคอสได้นะครับ ในจังหวะที่เรามีของนะ ยิ่งถ้ามีอโพคาลิปไปแล้วเนี่ยก็คือตายแน่นอนสำหรับนาคอสที่ออก full damage ไม่ต้อง poke ก่อนเลย เรื่องรองเท้านี่แล้วแต่คนจะเล่นนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นรองเท้าลด cooldown ในช่วงต้นเกมทุกตานะ บางตาผมก็เล่นรองเท้ากันซีซีเลย เพราะว่าบางตาก็จะมีซีซีที่มันเยอะเกิน อย่างลูเมียอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเตี๋ยว จริงๆ เตี๋ยวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ก็ดี
Staying calm is the key to winning.
นะครับ ตัวไหนที่มีซีซีเยอะก็ออกไปเลย รองเท้ากันซีซี
กำลังไปช่วย
แต่ถ้ามีซีซีไม่มากนะครับ ก็เป็นรองเท้าลด cooldown ก่อน เอามาเล่นจังหวะ flicker ลด cooldown flicker ให้มันเร็วขึ้นในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่า flicker เนี่ยมีโอกาสได้ใช้เร็ว อันนี้ผมรีบจริงๆนะ ในไลฟ์นี่เรียกว่าผมขอโทษ roam เลยนะ เพราะว่า ผมแบบรีบเกินทั้งที่ผมไม่มี skill อันนี้ผมไม่มี passive นะ แต่ว่าอันเนี้ยดูไปดูมาเนี่ยเหมือนจะคุ้มนะ เพราะว่าได้มา3ตัวโดยที่ผมเนี่ยตายไปแค่คนเดียว เพราะว่าถ้ามองกลับกันไปอีกทีนึงเนี่ย คือถ้าผมรอจังหวะลิเลียนาเนี่ยอาจจะได้ลิเลียนาแค่ตัวเดียว <laughs> แต่แรกกับผมไม่ตายก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ผมตายแต่ว่าได้มา3ตัวนี้ก็อาจจะคุ้มก็เป็นได้นะครับ ป้อมบนนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาดู stream ผมนะครับ ผมขอพูดในนี้เลยก็คือ ใน stream แต่ละครั้งเนี่ยผมจะกดกับคนดูนะ ก็จะมีทั้งแบบ ผู้เล่นที่ติด top เซิร์ฟมาเล่นด้วยอะไรแบบนี้นะครับไปช่วยกันแบกได้นะครับ แต่ขออย่างเดียวไม่ออกก็พอนะครับ <laughs> เพราะว่ามีคนเข้ามาแล้วก็ออกไง
Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โหแบบ สวยมากนะ
I play by the rules during a match,
ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจออกหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่
carrying out justice.
Dark 15 เกิดด้วยหรือเขาอาจจะหลุดก็เป็นได้ แต่ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะ แบบนี้ ก็เลยขอร้องเลยว่าถ้าเข้ามาแล้วอย่าออกกันนะครับ <laughs>
Lions are not vegetarians.
อันนี้ผมจะมาดักนาคอสนะ แต่ว่า อายาเตะมันเปิด เรื่องนะ เปิด minimap ก่อน อันนี้ไม่ต้องรีบนะครับ
Power suit.
อันนี้โหอันนี้ผมสวยมาก เพราะว่าผมไม่มี skill อะไรเลย ก็เลยโดนลำแตก แล้วก็ตานี้ใช่ไหมครับ offlane เราเจอกับ โอเมน ซึ่ง offlane ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่แพ้โอเมนทีมตรงข้าม ก็เลยกลายเป็นว่าผมจะไม่ค่อยได้ไปเติมเลน off นะ
Soon,
แต่ว่า
find out just how powerful my shot.
ตาไหน ที่ offlane ทีมตรงข้ามเนี่ยเขาเล่นลุกเล่นแหลม ก็จะเป็นการไปเติมเลน off นะ อย่างเช่นฟลอเรนติโนช่วงต้นเกมเนี่ยจะเห็นหลายๆเกมมากที่ฟลอเรนติโนช่วงต้นเกมเนี่ยเขาจะกด เพื่อนเราโดยที่เขาเลเวล 2 เนี่ยเขาก็จะรอลำเพื่อนเราใช่ไหมครับ
Than just superpower.
จังหวะนั้นแหละครับให้เราลงไปปั๊มเลนนะพอเราลงไปปั๊มเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้ first นะ อย่างช่วงเลเวล2นะครับเราเก็บ creep กลางเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเลเวล2ใช่ไหมให้เราไปเติมนะครับ ซึ่ง ช่วงต้นเกมขนาดนั้นนะคือเขายังฟาร์มอ๋อไม่ใช่เขายังเคลียร์ creep ไม่เสร็จเลยครับเขาจะยังไม่เลเวล2
ไม่พร้อม โจมตี
สำหรับเจอฟอร์เรนอย่างเนี้ยเราสามารถไปปั๊มเลนเขาก่อนเลเวล4ได้นะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วก็ offlane ที่ผมไม่แนะนำให้ไปเติมเท่าไหร่ก็จะเป็นพวกสกัดหรือว่าหยานนะ เพราะว่าเป็นฮีโร่ที่ฆ่ายากครับแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะหนีเข้าป้อมก่อน แต่ถ้าเป็นตัวที่ มี skill move เยอะๆแต่ว่าบางเนี่ยก็ไปเติมได้บางครั้งบางคราวอย่างเช่นแพนด้านะครับ แต่ถ้าเป็นฮีโร่ที่ offlane ที่ไม่พิ้วเท่าไหร่แล้วดันไม่ถึงด้วยก็อันนี้ควรไปเติมนะ <laughs> เพราะว่ามันเอาตัวรอดยากอันนี้ก็ถีบแล้วนะครับ สำหรับมวยก็ค่อนข้างได้ชนะ นาคอสมากๆอยู่ที่จังหวะนะถ้านาคอสมัน ulti ไม่ทันเนี่ยก็คือนาคอสตายนะ ในจังหวะที่มีของกันแล้วนะ อันนี้ผมเรียบร้อย อันนี้ผมท่องนะโมเลยนะไม่มีใครเห็น <laughs> ถ้าลิเลียน่าไม่มานี่คือผมอาจจะรอดนะ คือบางทีเนี่ยผมนำคลิปมาพากย์เนี่ยผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหรือว่า พูดผิดบ้างนะครับ <laughs> มันอาจจะไม่ไหลลื่นนะบางที บางทีมันอาจจะมีคำผิดหรือว่าคำที่ผมแบบพูดลิ้นพันกันนะ บางทีผมอาจจะไม่ได้แบบตัดทิ้งนะ
Power suit fully charged.
ปล่อยให้แบบว่าปล่อยฮาไงปล่อยมันฮา อย่าแบบสาระเกินแล้วแบบเฮ้ยโอ้ไม่ฮาเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าต้นเกม เราก็ฮีโร่ก็มีต้นเกมแล้วก็ late game ฮีโร่เราก็พร้อมนะ ก็คือที่ผมบอกให้ป่าเรา draft ฟินิกมาเนี่ยก็เพื่อที่จะเอาไว้เล่นต้นเกมช่วยผมกับกบนะ เอามา control นะครับ จริงๆอ้อยก็ได้แต่ผมค่อนข้างที่มั่นใจป่าผมเล่นฟินิกนะเพราะว่าเคยเห็นเขาเล่นฟินิกเขาเล่นฟินิกเก่งมากก็เลยให้เขาเล่นฟินิกด้วย
There's more to being a hero than just superpower.
โหแล้วแบบจังหวะเนี้ยคือหยานค้ำเนี่ยค้ำไกลมากเอ้ยค้ำเขาเรียกว่าไงนะ ค้ำนานมาก แต่จังหวะนี้คือผมไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าผม ulti flick ไม่โดนเต็มๆเลย นี่ก็ passive แล้วครับ passive แก้นาคอสทุกประการใด <laughs> passive มวยนี่คือแก้นาคอสได้ทุกประการนะครับ มวยจะเก่งขึ้นก็ต่อเมื่อมี passive นะครับ โดยเฉพาะ assassin เนี่ยเราสามารถแก้ได้นะครับ จะเป็นนาคอสจะเป็นอ้อย หรือว่าจะเป็นคีล่าพวกตัวป่า top tier ก็ขึ้นอยู่กับ passive ของเราด้วยนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับจังหวะฮีโร่ของผู้เล่นทีมตรงข้ามนะ ถ้าจังหวะเขาดีแบบตึงๆเปี้ยๆเลยก็อาจจะยากหน่อย สำหรับอ้อยอะนะ ส่วนนาคอสก็มีโอกาส ได้พลาดเหมือนกันนะสำหรับเราที่เจอนาคอสช่ำๆ
กำลังไปช่วย
เอาเรียกง่าย3ตัวเลยครับ3ตัว top tier เลย ถ้าเจอช่ำมากจริงๆเนี่ยก็ อาจจะมีพลาดให้เห็น เพราะว่าส่วนตัวผมก็เคยมี แต่ว่านาคอสนี่ยังนะนาคอสนี่ยังไม่ค่อยเจอคนช่ำแล้วผมเล่นพลาดเท่าไหร่แต่ว่าอ้อยเนี่ยมีนะครับ อันนี้ก็เล่นเลยเพราะว่านาคอสเขา full damage นะ ถ้านาคอส full damage ก็ไม่ต้องโอ้โหจังหวะนี้ผมแบบเขินมากเพราะว่าผมพลาดไป แล้วผมอ่ะดันวิ่งหนีเพื่อนด้วย แต่ว่าจังหวะนี้ผมจะวิ่งไปหาเพื่อนแต่ว่าโดนยกหนีเพื่อนไง <laughs> จังหวะที่ผมวิ่งหนีเนี่ยมันไม่ยกผม อันนี้แบบ จังหวะแม่งตื่นตกใจไป ถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆเนี่ยจะเห็นช่วงเลเวลแรกเนี่ย ถ้าได้เดินคู่กับกบเนี่ยผมจะไปเติมเลน off ค่อนข้างบ่อยนะในช่วงต้นเกมเพราะว่ามีโอกาสได้ first แล้วก็มีโอกาสได้ ปั๊มเลน off เขาได้บ่อยมากนะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้ off เราเนี่ยเกิดได้เร็วขึ้น ก็เลยถ้าเห็นผมเล่นใน stream แล้วเจอกบเนี่ยจะพากบไปปั๊มเลน off ตลอด แล้วมันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ สำหรับเล่นมวยคู่กับกบในการเล่นต้นเกม แล้วก็คุ้มกว่าไปเติมเลน carry ค่อนข้างเยอะนะครับพอเราไปเติมเลน off เราได้ first เนี่ยเราจะได้ object อีก2ตัวนะครับ เกมตึงนะเอาจริงๆเพราะว่าระหว่างที่ stream เนี่ยโอ้โหมีป่าคีล่ามาแบกไง โดยที่ผมแบบไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่ว่าไม่ใช่โยนนะก็แบบ ถ้าคะแนนก็แบบได้ที่1ได้ที่2อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบได้ที่5ทุกเกมนะ <laughs> ก็มีสลับ MVP อะไรแบบนี้ครับ ในรอบนี้ผมไม่พลาดนะเพราะว่ารอบก่อนนี่ผมพลาดให้เอนโซ แล้วก็จังหวะ Dark 15อะไรแบบเนี้ยถ้าเราเจอนาคอสเนี่ยเราก็พยายามเดานะ เรียกอ่านเกมก็ได้ <laughs> พยายามอ่านเกมว่านาคอสเนี่ยมันจะต้องไปแยกทำ wave ตรงข้ามกับ Dark เกิด อย่าง Dark เกิดล่างเนี่ยก็พยายามเดาว่านาคอสไม่ต้องขึ้นไปทำบน แต่ว่าทีมตรงข้ามเนี่ยมีโอเมนเว้ยตาเนี่ยกลายเป็นว่านาคอสเนี่ยมันไม่ได้แยกไป มันส่งโอเมนไปนะสำหรับทีมตรงข้าม ผมก็เลย ไม่ได้ไปดักหรือว่าไม่ได้ไปทำอะไรนะแต่ว่าถ้าสถานการณ์ที่แบบนาคอสชอบแยกดันคือเราจะรู้ได้ระหว่างเล่นเกมนะเพราะว่า เราจะจับจังหวะได้ใช่ไหมว่านาคอสตัวนี้เนี่ยมันชอบแยกหรือไม่แยก แล้วจังหวะเกมของเกมเนี่ยผมก็พอเดาได้เพราะว่านาคอสมันไม่ค่อยแยกแล้วไหม จะส่งโอเมนไปตลอด ลองสังเกตดูนะโอเมนเนี่ยจะเป็นตัวที่แยกออกไปเคลียร์ creep ตลอดเลย ผมก็เลยไม่ไปนะ <laughs> ปกติแล้วถ้าเห็นผมเนี่ยลงคลิปไปเนี่ยแล้วทีมตรงข้ามเป็นนาคอสใช่ไหมครับจะเห็นผมไปดักลายนาคอสตลอดใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้จะไม่ดักเพราะว่า พยายามดูโอเมนทีมตรงข้ามตลอดนะครับ แล้วนี้เขามีเคียวเนี่ยผมแบบ เสียดายไม่ได้คิว วันนี้ก็เป็นแบบสับของขี้แตก แต่ว่าอันนี้เสียตายเกิดแบบง่ายไป <laughs> เสียตายเกิดง่ายไปไม่ได้ระวังนะ แล้วก็มีจังหวะหาตรงนี้ละ เห็นผม passive ไหมแต่ว่า passive มันไม่ติดไป <laughs> มีจังหวะหาให้เห็นนะ เห็นผมกด passive อยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ติดหรือว่ามันอยู่ไกลเกินเนี่ยแหละผมก็ไม่ได้โฟกัสไม่ได้สังเกตนะ แต่ว่าช็อตฮาปล่อยฮาก่อนจบเกม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เรียกว่าผมก็จะพยายามลงคลิปที่มันไม่ได้เดินคู่กับกบทุกคลิปแล้วกันจะเป็นการเดินคู่กับต้นไม้หรือว่าการเดินคู่กับ roam ตัวอื่น แล้วก็จังหวะที่เลน off ตัวอื่นเนี่ย เลน off ทีมอื่นๆเนี่ยเป็นตัวที่แตกต่างไปเรื่อยๆนะครับจะไม่ได้แบบเป็นตัวแบบโอเมนก็โอเมนโอเมนโอเมนอะไรแบบนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลงประมาณนี้นะครับก็ชนะได้ดาวมาดาว11ดาวใน3ชั่วโมง